ครับคุณเน
ครับ
เราก็กลับมาสวัสดีกันอีกรอบเมื่อสักครู่นี้ดูเหมือนว่า ทางเพจผลบอลของเรานี่จะเจอพายุ ที่มาจากเวียดนามเข้านะฮะก็พ
ใช่ อืมั
ดเพจเราปลิว <laughs>
พัดสาย Wi-Fi ดิพี่
และเรา
การเชื่อมต่อของ Wi-Fi
สายไปสาย มันมั่วเลยแล้วเราสองคนแม่งก็ไม่รู้ด้วย
เออ
ว่าพัดไปแล้ว ก็พูดอยู่นั่นน่ะ
เออ พูด
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรื่องทีมชาติอังกฤษกันใหม่
พูดกันอยู่สองคน ครับ
เนี่ยคุณวาลิศนะฮะ บอกว่าน้าแมวมาแววขอบคุณนะคุณวาลิศที่ยังติดตามอยู่เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เราไลฟ์ไปก็ เกือบ20 นาทีละ แล้วก็ พูดถึงเรื่องผลบอลเมื่อวานแล้วก็พูดถึงเรื่องโอเดการ์ดเจ็บอาร์เซนอลโชคร้าย ก่อนเกมเจอสเปอร์ไปแล้วนะฮะ มาพูดเรื่องทีมชาติอังกฤษครับป๋าเนอ
ครับ
นัดแรกชนะไอร์แลนด์ 2-0 แล้วเป็นชัยชนะที่พี่ว่าแปลกไหม
อืม
เพราะไอร์แลนด์เนี่ยเขาจ้องเล่นเดแคลนไรซ์กับแจ็คกิลลิตไง
อืม
The Snake are back อ่ะ ใช่ไหม
ใช่งูพิษกลับคืนถิ่นงูพิษกลับบ้าน
เอาสรพิษคืนถิ่น
อ่า
ปรากฏแม่งไอ้สองคนนี้ยิงเลยพี่ว่า ในชีวิตเนี้ย ไอ้กิลลิตกับ เดแคลนไรซ์มันจะยิงสองคนเนี่ยแล้วชนะ 2-0 เนี่ยไม่มีอีกแล้วล่ะในทีมชาติอังกฤษ
ก็นั่นน่ะดิ
มีนัดเดียวเลยแหละ แล้วแม่งเสือกเป็นนัดที่ไปเล่นกับไอร์แลนด์ไง ใช่ไหม
คือคลาสสิกคือสองคนนี้มันตอนเยาวชนไปเลือกเล่นให้ไอร์แลนด์พอโตขึ้นมาได้ดิบได้ดีมีชื่อเสียงเลือกเล่นอังกฤษคนไอร์แลนด์นั่นกันนะคือไอร์แลนด์กับอังกฤษมันใกล้ชิดกันอยู่แล้วสืบไปสืบมามันก็โอ้โหพวกเดียวกันนั่นแหละ
ใช่ไง ใช่ ไม่ต้องอะไรหรอก นี่ไง ลีคาซารี่เนี่ยตอนเล่นในทีมชาติก็เล่นให้ไอร์แลนด์
ไอร์แลนด์ไง
แต่ว่าเกิดเนี่ยเกิดที่เบอร์มิงแฮม
ครับ
เพราะนั้นพี่ก็เข้าใจคาซารี่นะที่ไม่ร้องเพลงชาติพี่ว่าอย่าไปดราม่าอะไรตรงนั้นถูกป่ะมึงจะไปร้องได้ไงวะร้องเพลงชาติอังกฤษ God Save the King เพราะว่าเขาเจอไอร์แลนด์ไง ใช่ป่ะ
อืม ไม่แต่มัน
ถ้าเจออื่นพี่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าร้องไม่ร้องใช่ไหม
ครับ แต่ว่ามันก็บังเอิญนะดูดิ จู่ๆ ก็มาเจอลีคาสลีรักษาการเป็นคนไอร์แลนด์นะเป็นคนไอริช
ใช่
อังกฤษก็ต้องมาเจอไอร์แลนด์เนี่ยนัดแรกของลีคาสลี
อังกฤษไม่ตกมาเนชั่นบีพอดีไง
เออ
มันเป็นเรื่องที่แบบเหลือเชื่อเหมือนกันนะ
ครับ บังเอิญบังเอิญ
โคตรจะบังเอิญเลยพี่ว่ายากพอถูกลอตเตอรี่อ่ะ
จริงแล้วก็ไอ้กรีลิชกับดีแคนไลท์ก็ยิงด้วยนะไอ้ดีแคนไลท์ยังมีแบบเฮ้ยเฮ้ยไม่ดีใจนิดนึงกรีลิชไม่สนกรีลิชกูท่านี้เลยนี่ท่านี้เลย
นี่เลย แล้วพี่ไปดูนะเดแคนไลท์แม่งเล่นทีมชาติเนี่ย50-60
เออ
นัดแม่งยิงไป4 ลูกเองกิริตยิงลูกที่3เนี่ยแล้วแม่งสึกไปยิงพร้อมกันแล้วไปยิงที่ไอร์แลนด์ในวันที่เขากำลังจะล่อมึงสองคนเนี่ย
ครับ จริง
แม่งแปลกมาก
แปลกจริงไอ้นี่คือเป็น
ครับ
story ได้เลยนะแบบโอ้โห แต่อย่างว่าแต่ว่านักเตะไอร์แลนด์ชุดนี้มันคุณภาพมันไม่สู้ไม่ได้
ใช่
นะมันห่างกันเยอะ
ทีนี้วันนี้อังกฤษเจอฟินแลนด์เนี่ยแม่งงานแม่งจะง่ายกว่าอีกเลยเพราะว่าฟินแลนด์กำลังยุ่ยเลยเนอะ
ครับ
ไปแพ้กรีซนัดแรกนะ0-3ก็
อืม
ผม11ตัวจริงของลีคาสลี่ก็คงจะมีเปลี่ยนไปบ้างนะบางสื่อนะเขาคาดว่าเอเซ่กับสโตนจะได้เป็นตัวจริงนี่
ครับ
อย่างนี้คนที่หลุดไปก็จะเป็นใครนะฮะ
กรีลิชไงพี่ กรีลิช
อากีริ
เกฮี
ก็มา เกฮีนะ
ครับ จะหลุดไป
ใช่แต่ว่าพี่ไปเปิดดูอีกสื่อหนึ่ง
นะ
ซึ่งเป็น WhoScored เนี่ยก็ถือว่าแม่นนะเขาบอกว่า สี่ตัวบนจะเหมือนเดิมเลยกอร์ดอนกีลิชซาก้าเคนแต่จะเปลี่ยน ใช้โกเมสยืนคู่กันไลท์แค่นั้นแล้วก็เปลี่ยน
อืม
เอาแม็กควายออกเอาสโตนยืนคู่กับคอนซ่า เปลี่ยนคู่เซนเตอร์เลยแล้วลูอิสจะเล่นแบ็กซ้ายนี่เขาคาดอย่างนี้คราวที่แล้วสื่อเนี้ยคาดถูก11ตัวเลย
อืม
ก็น่าสนใจนะว่าถึงเวลาคาซารีจะจัดยังไงนะ
ใช่เพราะว่า เจอคู่ต่อสู้ไม่ได้แข็งมากไง มันสามารถ rotation ได้แต่ว่าก็ต้อง rotation แบบระวังนิดนึง เพราะว่าตอนนี้กระแสกำลังดีผมก็ไม่รู้ว่าคาซี่ก็จะยังไงนะเพราะกระแสดีอยู่นู่นนี่เนี่ยเดี๋ยวถ้าเล่นกับฟินแลนด์ไม่ดีไปเสมอหรือว่าไปชนะเบียดเบียดแบบโอ้โหไม่ประทับใจเนี่ยกระแสมันโดนตีตกได้ไงใช่ไหม
ใช่
อ่า
ก็ มีอยู่6เกมที่คาซารีจะได้คุมแน่ๆก็คือการเจอฟินแลนด์2นัด
ครับ
เจอกรีซ2นัดเจอไอร์แลนด์2นัด6นัดเนี่ยถ้าทำได้ดีนะที่ว่ามีโอกาสเป็นผู้จัดการทีมถาวรเลยชนะ 5เสมอ1หรือไม่ก็ชนะ6นัดรวดเลย
คือ
พี่ว่า
ใช่คือไม่
เน้นเน้น
แต่ ครับแต่ดูคู่ต่อสู้แล้วมันต้องชนะ6นัดรวดนะแมว
ใช่
พูดตามตรง
เออ
ถ้าจะได้คุมต่อนะเพราะอีกอย่างไอ้คู่ต่อสู้พวกเนี้ยมันไม่เอาจริงๆมันไม่ใช่ด่านที่พิสูจน์อะไรได้เยอะด้วยอ่ะกับอังกฤษอ่ะ
เออเออ
ใช่ไหม
ก็ ร้านฟูก็หั่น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 จนตอนนี้เหลือ6 จ่าย 5แล้วว่าคาซารีจะเป็นผู้จัดการทีมถาวรนะต่อจาก
อืม คือถ้าชนะ6นัดได้ผมบอกเลย6นัดรวดเนี่ยได้แน่นอนนะฮะเพราะว่า
เห็นไหม พี่
FA เขาชอบคนที่ทำงานกับเขาด้วยกันมาอยู่แล้วไง นะครับรู้จักเข้าใจ
คือ แม็กเดอร์มอตอะแม็กเดอร์มอตซึ่งเป็น ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของ FA เนี่ยเป็นคนที่มีอำนาจเนี่ยเป็นคนที่มีดาบไอสิทธิ์อยู่ในมือเลยนะที่จะตัดสินเลยนะว่าใครจะได้แล้วเขาก็
ครับ
ชื่นชมชื่นชอบคาซารีเป็นพิเศษเป็นการส่วนตัวด้วย
อืม
ก็มีโอกาสนี้ ที่ว่าที่นั่งทำดีกว่าเซาเกตนะแต่หลายคนไม่ค่อยรู้จักนะคาซารีนี่คือพา
ใช่ครับ
U21ได้แชมป์เมื่อปีที่แล้วนั่นเหรอ
อืมอืม
เป็นนะแบบมีสไตล์ด้วยเขาใช้คนเป็นอ่ะพี่รู้สึกแล้วก็ติ๊กชึ่งเป็นด้วย
ครับ อืม
ไม่รับจ๋าไม่รับจ๋าแล้วก็ไม่ได้ลุกจัดมาก
ทีนี้ อืม
พี่ว่าพอเขาบริหารคนเป็นนะ
balance ดี balance ดี
เออ เพราะฉะนั้นอังกฤษคืนนี้พี่มั่นใจว่า
นะครับ
3-0 มีว่ะเป็นอย่างน้อยเลยว่าไง
ผมคิดว่าได้ นะครับเพราะมันจริงๆมันก็ต้องยิงให้ทะลุ2นะครับ ยิงให้ทะลุ2 3นี่ก็ไหวอยู่นะครับแต่ว่า
เดี๋ยวพี่ไปดู ครับ
เออครับ
ตัวเลขทางคณิตศาสตร์เนี่ย
เออ
มันเท่าไหร่กว่าตัวเลขทางคณิตศาสตร์ 2.25 ไว้เนี่ย
ใช่ต้องยิง3
ต้องมีสามไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะเกิดการหูขาดขึ้นมา
ครับ
อ่ะสามพี่ว่าได้นะวันนั้น ไปเยือนไอร์แลนด์ยังยิง2เลยครึ่งยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย
อืม คือ
พี่ว่า
ก็อย่างที่ฟินแลนด์ไม่มีอะไรนะแมวฟินแลนด์มีพวกเตมูปุกกี้เกนกามาล่า เกนกามาล่านี่ก็เมื่อก่อนอยู่ลีสนะครับยืมตัวอยู่ย้ายจากเรนเจอร์สมาลีสนะครับ
อืม อืม
แล้วก็เตมูปุกกี้ก็เล่นอยู่กับนอริชอะก็มันก็ยิงเยอะแต่มันก็
ครับ
down ๆไปแล้วอะ
เออ
ผ่านจุด peak มาแล้ว
คนละชั้นกันนะคนละชั้นกัน
คนละชั้นคนละชั้น
เอาวันนี้คู่เอกอีกคู่หนึ่งนะฮะเป็นการเจอระหว่างฮอลแลนด์กับเยอรมันนะ
ครับ
อันนี้เป็นเนชั่นลีกเออ่ะ เลือกไม่ถูกเลยว่ะเฮ้ยสูสีว่ะเฮ้ยเนอะ
สูสี
ยังไงวะเนี่ย
ฮอลแลนด์นี่ตัวแทบ ไม่มีแบบไอ้นี่นะ
อืม
นะครับไรเดอร์นะครับเซิร์เซ่นะครับ อกักโปแล้วก็อูไนไอซิมอน นะครับชาบีไอชาบีซิมอนอยู่
นัดที่แล้วยิงดีกับลิเวอร์พูลเนี่ยที่เอ่ยชื่อไปเนี่ย
ครับ
ยิงบอสเนี่ย5 ลูกกันเลย
อยู่ครบอยู่ครบ อืม
เดี๋ยวพี่ดูได้ใครยืน
ข้างหลังก็เป็นพวกฟานไดค์
เออ
ครบเลย
วันนั้นเดอริกโดนว่าเนี่ยเสีย2ประตูนี่เพราะเดอริกใช่ไหมแต่พี่ยังไม่ได้เห็นไม่ได้ดูไฮไลท์นะ
อืมต้องไปดูไฮไลท์หน่อย
โอ้เมื่อวานนี้ที่นึกที่เหนือผู้ชื่อมาแม่งยิงหมดเลยเซิร์ซี่
ใช่ใช่
ไอเดอร์กักโป ซิมอนส์
ซิมอน
เวคฮอต
ครับ
อืม
แล้วก็กาเฟนแบกเนี่ยกำลังฟอร์มดีนะครับ
ใช่
เซนเตอร์เซนเตอร์ก็เดลิกกับฟานไดค์แหละดูแล้วพี่
เดอริกกับฟานไดค์อาเก้เล่นแบ็คซ้ายดุมฟี่
อืม
นี่หน้านั่งหน้าไปเป็นนักมวยเหรอ เออเล่นแบ็คขวาเพราะฉะนั้นฮอลแลนด์เนี่ยน่ากลัว
ใช่ ขวา
แต่มันเจอเยอรมันเยอรมันดุชิบหายเลยเนอะแล้วนัดที่แล้วอ่ะ
ชนะฮังการีไง5-0
โอ้โห แต่ฮังการีเขาบอกว่าเขาโชคร้ายนะมีโอกาส ก่อนที่จะโดนลูกที่สอง
อืม
ครึ่งหลังนี่โดน4ประตูรวดเลย โอ้โหแล้ว ซ้ำกันไม่ซ้ำเลยเนี่ยฟูคึก มูเซียล่าฟอรินเวิร์ส พาฟโลวิช ฮาแวร์ดโอ้โห
คือ
ได้เสียเลยว่ะคู่นี้
เขาเช็ค
เลือกไม่ถูกไหม
เขาบอกอาจจะต้องเช็คไอ้ฟิลคุกนิดหนึ่งเพราะว่าไม่ได้ซ้อมแต่ว่า
อืม อืม
น่าจะลงได้แล้วก็เหมือนเดิมไม่เอาคายฮาแวร์ตหน้าเป้าถอยคายฮาแวร์ตมาไงเล่นในตำแหน่งที่น่าจะดีกว่านะครับแต่เอาฟิลคุกเป็นเป้าไปเลยมีมูเซล่ามีโฟเรนเวียตคอยประกบอีกอะ
อืม เออคู่นี้ถ้าเป็นมวยเนี่ย เสมอไหนเสมอกันเลยนะ เท่ากันเป๊ะเลยอ่ะไอชนะนี่ได้
ครับ
0.96 เท่ากันเป๊ะเลยเพราะฉะนั้นแล้วแต่ว่าจะชอบเลยแม้ว่าจะเล่นที่อัมสเตอร์ดัมนะ เหนือเรื่องอะไรเยอรมันหรือฮอลแลนด์พี่เลือกสกอร์สูงแล้วกัน
ครับ ผม เลือกฮอลแลนด์เหรอพี่
เหนือเลือกฮอลแลนด์เจ้าบ้านนะ
ผมว่าฮอลแลนด์มันเล่นบอลเริ่มมันขึ้นระบบมันดีนะครับปึงปังปึงปังปึงปัง เออมันดุขึ้นอ่ะ มันดุมันดูมี ไอ้นี่มากขึ้นแล้วเกมรับมันก็ดูแน่นแบ็กก็เติมได้หมดอะไรอย่างเงี้ยเออ ผมว่าที่เจ้าบ้านดีกว่า
อันนี้ก็เป็นโซนยุโรป สองคู่ในเรื่องของยูฟ่าเนชั่นลีก พรุ่งนี้เช้า โซนอเมริกาใต้นี่เตะ5คู่เลยนะ
อืมใช่อเมริกาใต้ก็น่าสน
อเมริกาใต้นี่ มี10ทีมก็เล่นกัน18นะที่1ถึงที่6นี่ไปเลยนะ
ไปเลย
ที่7จะไม่เล่นเพลย์ออฟใคร8 9 10นี่โคตรหมูอ่ะ
6+1อะ
เออ
แม่งยิ่งคือบราซิลไงก็ไม่กลัวก็ได้ไปแล้วบราซิลเพิ่งชนะเอกวาดอร์มาก็โอเคหน่อยขึ้นมาขึ้นมาข้างบนแล้ว
อืม ใช่ขึ้นมาที่4ละ
อ่า
เอาอาร์เจนตินานี่นำ4แต้มนะอุรุกวัยมี14แต้มอาร์เจนตินามี10โคลอมเบียมี13แต้มอยู่ที่3บราซิลมี10แต้ม เวเนซุเอลาอยู่ที่5มี9แต้มเอกวาดอร์มี8แต้มพารากวัยมี6แต้ม โบลิเวีย6แต้มชิลี5แต้มบ๊วยกลายเป็นเปรูทั้งนั้น
ก็สูสีนะ
ดาวินนูนเยสสูสีดาวินนูนเยสนี่นำดาวซันโบนะ5ประตู พรุ่งนี้เช้า
แต่นูนเยสมันจะโดนแบนอีก5นัดไงพี่
ครับ เออ ใช่ ก็ตี 3:30เนี่ยจะเป็นคู่เอกเลยโคลอมเบียกับเจน ตี 4เนี่ยเอกวาดอร์กับเปรู แล้วก็ชิลีกับโบลิเวียตี 5เวเนซุเอลากับอุรุกวัยแล้ว7:30ปารากวัยกับบราซิล เราจะโฟกัสไปที่โคลอมเบียอาร์เจนตินาก่อนนะ
ครับ
นี่คือคู่ชิงโคปาอเมริกาเลย
ครับ
ก็ คู่นี้ชิงกันเมื่อกลางเดือนรู้สึกชิงวันเดียวกับยูโรเลยยูโรชิงเสร็จแล้ว
เล่นกันมันนะ
เช้าเช้าเลยต่อเลยนะฮะ
สู้กันสนุก
ก็วันนั้น ช่วงต่อเวลา เราจะยิงจุดโทษอยู่แล้วเลาตาโรมาร์ติเนสไปทำประตูชัยอาร์เจน
ใช่ครับ
ได้แชมป์โคป้าเลยแต่ก่อนหน้านั้น26เกมนั้นเหรอ
อืม
โคลอมเบียไม่แพ้เลย28เกม28เกมชนะ22เสมอ6อ่ะทุกรายการที่ดูดิ น่ากลัวเนี่ย
ตัวดีไงพี่
เออ โคลอมเบียนี่มีใครบ้างวะมีนี่ไงหลุยส์ดิอาร์ต
ฮาเมสฮาเมสโรดริเกสหรือดิอาสนะครับ
ซินิเตล่า
เซนิติล่า
คอร์โดบาเจฟสันเลอมา
มีไอ้จอห์นดูรันด้วยไหม
แต่มีซันเชสพวกเนี้ยแต่ซันเชสคือจะเจ็บอยู่
เออ
มีจอร์ดูแลนด้วย
โรซานเชส ไม่ฟิต เจฟเฟอร์สันเลอมานะครับ แล้วก็ฮวนอาริอาส
เออ
ริชาร์ดลีออสนะครับพวกนี้กองกลางตัวแน่นๆ
ครับ
ปึกๆหน่อย นะครับ ตัวดีพี่แต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่
เล่นในบ้านอ้วนอาเจนแพ้ได้เนี่ย
ก็ผมว่าอาเจนเดี๋ยวผมจะรู้แต่ผมดูมุมอาเจนก็ไม่น่าแพ้ตัวอาเจนก็คือไม่มีเมสซี่จริงแต่ว่าที่เหลือระบบทีมมันแน่นเนี่ยพี่ ไอ้ฮูเลียนอัลวาเรสก็ดีอยู่แล้วนะเราต้องโรมาติเนสใช่ไหมเอนโซ โรดิโกเดอปอลลิซานโดมาติเนสโรเมโรพวกเนี้ยแน่น
คือจุดเด่นของอาเจนเนี่ยเกมรับด้วยนะคู่เซนเตอร์เนี่ยตอนเนี้ยเวลาโรเมโรแม่งเล่นกับลิซันโดมาร์ติเนสเนี่ยพี่ว่าน่าจะเป็นคู่เซนเตอร์เบอร์หนึ่งของโลกนะตอนเนี้ย
แน่นปึ๊ก ใช่ ครับ
หมายถึงเล่นด้วยกันนะคู่เซนเตอร์ทีมชาตินะ
ใช่เลยพี่
น่าจะเป็นคู่เซนเตอร์เบอร์หนึ่งแล้วโกแม่งอย่างเหนียวอ่ะ
แล้ว อาเจนมันสลับเล่นหลังสามก็ได้ไงเอาโอตาเมนดี้ลงมาอีกคนเงี้ยพี่
เออ นี่ที่สื่อเขาคาดกันนี่อาร์เจนตินานะจะมีเอมิเลียโนมาร์ติเนสเป็นผู้รักษาประตูนะ กอนซาโลมอนเตลคนนี้คนที่ยิงจุดโทษให้อาร์เจนได้แชมป์ไงแชมป์โลก
ครับ
คริสเตียนโรเมโรนิโคลัสโอตาเมนดี้มาโกสอากุนยา กลางมีโรดริโกเดปอลเอนโซเฟรนเดสเลนโดปาไลเดส ตัวเขาทำมีวูเลียนอาวาเลสลาตาโรมาร์ติเนสเปาโลดีบาลา
ดิบาร่าก็ยังไม่ชุกก็เดี๋ยวต้องดูว่าจัดยังไงนะเพราะว่ามันมีตัวเลือกพอสมควร
เออ ครับ
มีทางเลยจะเล่นหลังสามหลังสี่อะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวต้องดูด้วย ดูคู่แข่งนะครับเพราะว่า ตอนหลังอาเจนหลากหลายนะครับ
นะ
หลากหลายมีทางเลือก
แม่ง กลายเป็นทีมที่ได้แชมป์เมเจอร์สามรายการติดเหมือนตอนที่สเปนได้ยูโรบอลโลกแล้วก็ยูโรนะ
ครับ
ของอาเจนนี่ได้โคปาบอลโลกแล้วโคปา
อืม
นะ
หลากหลายเกมอาเจนเขี้ยว
แล้ว
บอลเขี้ยวนะฮะ
เที่ยวนะ
ตอนหลังไม่ใช่ประมาณว่าบุกแล้วหลังรั่วโดนไม่มีนะฮะ ปึกนั่นปึก
อืม เปิงนะ
นั่นปึกนั่นปึก
เอ๊สนนเป็นไงวะ เอ๊ะทำไมเว็บนี้อ๋อสนนเนี่ยเขาให้
สูสีสูสี
อาเจนได้เปรียบเล็กน้อย
อืมนิดนึง
นิดนึงนิดนึงอาเจน
สูสี
ถ้าลงทุน100ได้88 โคลอมเบียลงทุน100ได้104อาเจนได้เปรียบนิดนึง
เออ
พี่เลือกไม่ถูกว่ะพี่ทั้งของยังรู้ว่าอาเจนจะแพ้
ผมว่าอาเจนไม่แพ้
แต่ว่าอาเจนไม่แพ้เนาะ
ครับ
อาทีนี้ปารากวัยกับบราซิลนะบราซิลได้เปรียบ1 เมตรเลย
ปารากวัยไม่ดีอ่ะพี่เพิ่งมายันเสมออุรุกวัยได้เพราะอะไรบ้างเพราะว่า
อืม
อุรุกวัยมันขาดตัวเยอะพี่มันได้ไปสี่ห้าตัว แบนจากไอ้โคปาอเมริกาไง
เออนั่นเลย ใช่
ตัวหลักๆนั่นเลย
เนอะ
ครับ
ปารากวัยนี่พี่เพิ่งเห็น เล่นใน7 นัดแล้วนะ
เออ
แม่งยิงประตูเดียวอ่ะ
ใช่ไง ก็เพิ่งมาเเสมอล่าสุดเนี่ย
แต่ว่า
นะครับ
เสีย 3 ประตูเอง
คือ เออ
แม่งต่ำตลอดเลยว่ะ นะ
นะ คือผมก็ไม่รู้ว่า มันยังไงมันก็มีตัวพวกมิเกลอัมบิลอนนะพี่พวกฮุยโอเอซิโซแบบเนี้ย จากไบรตัน
ถือว่าใช้ได้นะ ตัว
ใช่จริงตัวดีตัวไม่ได้แย่พวกโซซ่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ตัวโอเคอยู่แต่ว่าพอเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออ
อืม
ครับ
ผมดูแล้วไม่รอดอ่ะ
บราซิลนี่ฟื้นจริงหรือเปล่านัดที่แล้วนี่ชนะเอกวาดอร์1-0ก็ถือว่าหื่นนะ
ก็หืนหน่อยแต่ผมว่าเกมรับมันเริ่มดีขึ้นแต่เกมนี้ไม่มีพวกเอแดนไม่ได้เตาไม่มีเปโด ไม่มียานคูโต้เนี่ย
ก็เป็นกาเบรียลมากันเยสเนี่ยยืนกับ มากินยอสแล้วมีดานิโล
ใช่ก็ไม่กระทบ ครับ
เล่นแบ็คขวา แบ็คซ้ายนี่กิเลเม่อาราโน่ แต่ตัวข้อทำโอเคนะ
มีลูคัส
วินิซิอุสจูเนียร์
มีพวกลูคัสปาเกต้าไง วินนี่จูเนียร์
ลูคัสปาเกต้าโรดิโก้ลุยเอลิเก้
โรดิโก้ มีเอ็นดริกอีกเป็นทางเลือก
เออบรูโน่กิมาลัยเล่นลงกลาง
ตัว กิมาไลท์ตรงกลางแต่กิมาไลท์ผมว่าบอลมันไม่ชั้นไม่ได้ถึงมากบอล มันไม่ได้เป็น ไอ้นี่อ่ะพี่ผมไม่มองว่า กลางมันน่าจะดีกว่านี้แต่ว่าเจอปารากวัยสภาพอย่างนี้ผมว่ามันก็ต้องชนะ
คู่นี้ทัศนะพี่เอาไม่ง่ายนะสกอร์ต่ำ
อืมบราซิลตอนหลังต่ำจริง
เออ
นะครับ
เอาเนอ คุณไกโดเบาบอกว่าสวัสดีครับพี่เนออยากให้พี่พูดคำว่าหวานเจี๊ยบแบบที่น้าแมงพูด
เอาจริงๆเหรอ
เออ
หวานเจี๊ยบ นี่ ถ้าเอาแบบยาวที่สุดต้องให้ใครพูดว่าเจี๊ยบอะหวานเจี๊ยบ
โอ้โห คุณบาลิสบอกว่าอุรุกวัยเกมลุกฝืดจริงครับ
มันโดนแบนเยอะโดนแบน5ตัว โดนตัวสำคัญทั้งนั้นเลยนะแต่ว่ามันหาหลายตำแหน่งไงจริงๆนูนเยสเนี่ยเวลาเล่นทีมชาติเล่นดีพอไม่มีปุ๊บเนี่ยอาวุธลับอาวุธเด็ดไม่ใช่อาวุธลับดิอาวุธเด็ดหายเลย
อังกฤษ เออ ครับ เออ
นูนเยสเล่นทีมชาติดี
ครับ คุณป๊อปบอกว่าคิดถึงน้องส้ม
น้องส้มคือใคร
น้องส้มเคยมาจับกับพี่จอมเลยน่ารักนะ เออ
คือใครพี่
น้องส้มมึงไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้จัก
เออคุณติ๊กบอกว่าจัดเด็ดๆสักโตครับนะ เอาคืนนี้เลยนะ ที่พี่ชอบนะพี่ชอบอังกฤษเป็นพิเศษเลยพี่ชอบอังกฤษ จอร์เจีย พี่ชอบอังกฤษจอร์เจียญี่ปุ่นอ่ะนี่ญี่ปุ่นจะเตะแล้วเนอะ
ใช่
4-5 ทุ่มใช่ไหมเดี๋ยวมันจะมีบอลรอบทุ่มนึงนะเดี๋ยวเราจะไปกันที่ เอเชียนิดนึงแล้วกันนะ รอบทุ่มหนึ่งเนี่ยมี3คู่นะเนอะอินโดนีเซียเจอออสเตรเลีย จีนเจอซาอุ
ครับ
เกาหลีใต้เจอกับเกาหลีเหนือเจอกับกาตาร์พี่ชอบนะ
อืม
สูงคู่อินโดนีเซีย ชอบซาอุดิอาระเบียจะชนะจีนแม่งโดนญี่ปุ่นไป7ลูกอ่ะแล้วชอบกาตาร์จะชนะเกาหลีเหนือเหนือมองไง
อ่า ผมดู ซาอุแหมจีนมันเล่นในบ้านนะซาอุมันก็ต้องยิงสอง เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ผมเกาหลีใต้ไปเจอโอมานก็ไม่ง่ายนะ นะครับบาเลนนี่ก็เอาแน่เอานอนกลัว
นะชอบไหมพี่ว่าญี่ปุ่นนี่แหละใครก็ฉุดไม่อยู่3นัดยิง17ลูกเนอะชอบไหมบาเลน แต่บาเลนก็เล่นดีนะบาเลนชนะออสเตรเลียมา
นั่นแหละ ถ้าได้บาเลนก็ดีญี่ปุ่นมันต้องยิง3ประตูไว้นะแมว ต้องสาม
2 ลูกก็พอแล้ว2ลูกก็เซฟแล้ว
ผมกลับชอบอุซเบกิสถานมากกว่าชอบอุซเบย์
เอางี้ดีกว่าบอลเอเชียนั่นเหนอเลือกมาสัก3ตัวเลยเอาอะไร
อุซเบย์นะครับ
อูเอ
อุซเบย์
เออ
อ่า อุซเบย์ UAE UAE น่าเสมออิหร่านได้
อืม อืม
แล้วก็อิรักเออ
อิรักใช่ไหม
อิรักเจอคูเวตอิรักตัวดีพี่
อูเบยูเอแล้วของพี่นะของพี่ญี่ปุ่น
ครับ
กาตาร์ เกาหลีใต้นะพี่ชอบญี่ปุ่นกาตาร์เกาหลีใต้นะ3ตัวนี้นะ
อืมครับ
ส่วนยุโรปอเมริกาใต้ยุโรปอเมริกาใต้เนี่ยพี่ชอบอังกฤษจอร์เจีย
เอเชียก็น่าดู อืม
แล้วก็ต่ำคู่บราซิลกับปารากวัยเหนือชอบอะไร
อืม ผมชอบฮอลแลนด์อาร์เจน ฮอลแลนด์อาร์เจนนะครับ แล้วก็เวเน
เออ
โอรุกวัยขาดเยอะแบนเยอะแบนเยอะ
คุณติ๊กบอกว่าชอบซาอุนะ บอลจะมาแล้วนะเหลืออีก10 นาที คุณวาลิศบอกว่าผมดูอุรุกวัยเล่นอูกาเต้ฟอร์มพื้นๆมากเลยโดนเปลี่ยนออกด้วย
ก็มันเล่นทีมชาติบางทีมันก็ไอ้นี่มานะผมว่าก็ ยังไป วัดอะไรไม่ได้ทั้งหมดนะครับแต่โดยภาพรวมก็ไม่ได้แย่ก็ตามมาตรฐานนะครับตามมาตรฐาน ไม่ถึงกับ
เออ
เอ้ยโอ้โหไม่นี่เขาเป็นตัวรับอะถ้าทำหน้าที่ได้เกมรับได้ดีมันแน่นมันก็ตามนั้นนะเออเขา
ครับผม
กลางตัวรับโดยตรงเลย
อ่ะ วันนี้ก็ครบครันแล้วเดี๋ยววันศุกร์วันศุกร์พี่ไลฟ์แทนเปรมไลฟ์กับแปะใช่ไหมเหนือไลฟ์วันศุกร์
มันศุกร์ผมไม่น่าจะมีว่ะ
เอาวันศุกร์เดี๋ยวพบ6 โมงเย็นนะฮะ
เดี๋ยวผมดูโปรแกรม
ผมก็แปะนะฮะจะมา preview ฟุตบอลในช่วงเสาร์อาทิตย์ให้นะฮะ
ผมไม่น่าจะมีเดี๋ยวก่อนนะผมดูโปรแกรมนิดนึง
วันนี้ วันนี้ขอบคุณป๋าเนินนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวอีก10 นาทีบอลมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูบอลกันขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตาม
โอ้ยผมไม่ ใช่ผมไม่มีบรรณา เลย
กดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ